น้ำพริกปลาทูฟังชื่อแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นน้ำพริกกะปิกับปลาทูทอดนะคะ น้ำพริกปลาทูสูตรนี้เป็นการตำน้ำพริกและใส่ปลาทูนึ่งเข้าไปตำรวมกัน ปรุงรสให้ออกเผ็ด เปรี้ยวเค็ม รับประทานกับผักสดผักต้มนานาชนิด เริ่มกันที่ส่วนผสมหรือว่าวัตถุดิบต่างๆ ที่จะมาทำเป็นน้ำพริกปลาทูถ้วยอร่อยในวันนี้ ก็ต้องมีเครื่องปรุงหลักคือปลาทู ควรเลือกปลาทูที่สดๆ เช่นปลาทูที่มาจากแม่กลอง ที่มีลักษณะหน้างอคอหัก เพราะเป็นปลาทูน้ำตื้นชายฝั่ง ขนส่งง่าย ไม่ต้องแช่เย็น ถึงท่าปุ๊บวางขายทันที ผิดกับปลาทูขนาดใหญ่ที่เป็นปลาทูน้ำลึก นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน อย่างอินโดนีเซียหรือไม่ก็พม่า ที่ต้องออกเรือลากอวนในทะเลลึก และผ่านการแช่เย็น เพื่อรักษาความสด เนื้ออร่อยสู้ปลาทูแม่กลองไม่ได้ค่ะ ส่วนผักที่นิยมรับประทานคู่กันกับน้ำพริกปลาทู ก็เป็นผักสดทุกชนิด ที่ได้รับความนิยม ไม่ว่าจะเป็นถั่วพลู แตงกวา และผักต้ม เช่นดอกแคร ผักบุ้ง ข้าวโพดอ่อน ยอดฟักแม้ว และหน่อไม้เป็นต้น มาถึงวิธีทำ แน่นอนว่าต้องเตรียมครกไว้ แต่ก่อนอื่นต้องนำพริกสด กระเทียม หัวหอม มาเผา แล้วลอกเปลือกกระเทียมและหัวหอมออก ย่างปลาทูนึ่งให้สุก ให้มีกลิ่นหอม แล้วแกะเอาแต่เนื้อปลา จากนั้นนำพริกที่เผา เกลือ กระเทียม หัวหอมโขลกรวมกัน ใส่เนื้อปลาทูลงไปโขลกอีกครั้ง ใส่น้ำต้มสุก แล้วคนพอเข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว หากชอบรสเผ็ด อาจจะบุกพริกขี้หนูเพิ่มไปอีกก็ได้ รับประทานคู่กับผักสด ผักต้มนานาชนิด
จานนี้เนี่ยเป็นการที่เอาเนื้อปลาทูนะคะลงไปตำผสมในตัวเครื่องจิ้มหรือน้ำพริกโดยตรงนะคะ ทำให้เราไม่ต้องมีปลาทูมาเป็นเครื่องเคียง เพราะฉะนั้นน้ำพริกปลาทูจานนี้ก็จะทานร่วมกับผักชนิดต่างๆเป็นหลัก เพราะฉะนั้นตัวในตัวน้ำพริกก็จะสมบูรณ์ด้วยโปรตีนนะคะในในแง่ของโปรตีนก็อย่างที่ทราบแล้วว่าปลาทูเนี่ยก็เป็นแหล่งที่ดีของโปรตีนนะคะ มีโอเมก้าสามแล้วก็มีไอโอดีน